สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นสไลม์สูตรเนื้อปีโป้นะ อันนี้ก็จะดูด้วยนะว่า อันนี้เราจะสอนทำเนี่ยแหละ แต่ว่าต้องดูก่อนว่ามีแบบใครคอมเมนต์ไหมถ้ามีคนคอมเมนต์นะคะ เราก็จะสอนทำสไลม์สูตรเนื้อปีโป้ค่ะ โดยไม่ต้องใช้บอแรกซ์นะคะ หรือว่าสิ่งที่ทำให้เป็นแบบ ยังไงอะพูดไม่ออกนะ ใช้สิ่งที่แบบไม่ใช้แล้วอะแต่ว่าไม่ได้ใช้พวกบอแรกซ์ที่เขาทำให้มันเป็นก้อนกันอะ แต่สูตรนี้ใช้กาวนะคะ เสียงจิ้มฟินมากเลยนะ แสงอาจจะไม่โอเคนะคะสำหรับหลายๆคนเนาะ คลิปนี้ก็ อัดนานไปหน่อย ยืดมากเลยนะคะ สูตรนี้แบบ มันแบบยังไงอะมันเหมือนเนื้อปีโป้อะ แบบมันหนึบหนับนะคะ แต่ตอนนี้มันก็ติดติดมือนะ เพราะว่าเราไปใส่ส่วนผสมเพิ่มเนาะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ